เพจดังหลุดคู่รักเลิกกันจริง เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับมือที่สามเด้อช่วงนี้ประเด็นร้อนๆของคนดังในวงการบันเทิงมีมาให้ลูกเพจได้ใช้สมองกันไม่หยุดเลยสำหรับเพจดังเจ๊มอยร้อยแปดที่ล่าสุดได้โพสต์ข้อความปริศนาทำเอาชาวเน็ตออกอาการสงสัยเผือกกระตุกอีกครั้งโดยระบุว่างอไม่สำเร็จสินะเรื่องความรักไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกชีวิตคู่บางเรื่องอะไรปรับได้ก็ต้องปรับบ้างแค่นั้นเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับมือที่สามใดๆบอกแล้วว่าเป้าหมายในชีวิตเริ่มต่างกันแน่นอนว่าชาวเน็ตอ่านแล้วแห่คอมเมนต์สนั่นพุ่งเป้าไปที่คู่รักปรางกัญญ์ณรัณและโต้งทูพีที่ดูท่ารักจะล่มแล้วจริงๆ